และนี่ก็คือคลิป Minecraft ในแต่ละช่วงอายุ โดยเราจะเริ่มจาก การสร้างประตู Nether ในแต่ละช่วงอายุนั่นเอง เริ่มจากคุณปู่อายุ 90 เลยฮะ ไหนดูสิ คุณปู่จะสร้างยังไงกันนะก็คือแบบปกติเลยครับผม และอายุ 50 นะครับ อุ้ยเดี๋ยวทำไมมันแบบมีความบิดเบี้ยวแปลกๆวะเนี่ย แล้วมันจะจุดได้หรือเปล่า ลองดูฮะ จุดไปนะครับ อู้ ได้ด้วยครับผม และอายุ 25 นะครับ ช่วงประมาณผมเลยอะเหมือนจะเป็นแบบว่า2 portal เนี่ยซ้อนกันนะครับผม ซึ่งตามปกติมันจะจุดได้แค่1นะเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกัน จุดไปครับอันนี้จุดได้ครับผม และอันนี้ก็จุดได้นะครับผม อะไรเนี่ย อายุ 20 นะฮะ เป็นแถวเดียวเลยนะครับผม แต่ว่า โอ้โห มันสูงมากๆเลยอะและอายุ 15 เป็นยังไงครับ เหมือนมันไม่ใช่กรอบ portal แล้วอะ มันทุบทิ้งหมดเลยนะ จุดปุ๊บ ได้ด้วย เดี๋ยว <laughs> อะไรอะ อายุ 10 ขวบฮะ โอ้ มันจะสร้างเป็นแบบกรอบขนาดใหญ่นะครับผม ซึ่งรูปร่างของมันเนี่ย จะออกมาเป็นอะไรกันนะ คือมันแบบสเปซสปามากอะคุณผู้ชม ซึ่งแบบนี้เนี่ยมันไม่น่าจะได้หรือเปล่า โอ้ ได้ด้วยฮะ และน้อง5 ขวบนะครับผมสร้างประตูแบบปกติเลยนี่นะ จุดไปดิครับ ฮะ คุณผู้ชม คือไอ้ตรงกลางมันไม่จุดแต่ว่ารอบๆเนี่ย มันได้หมดเลย และนี่ก็คือการหาเพชรในแต่ละช่วงอายุ มาเริ่มจาก 7 ขวบนะครับ ยังไงกันครับ ก็เข้ามาในบ้านนะครับผมอ่ะ เปิดกล่องไปนี่เจอแร่เพชร 23 อันฮะ ซึ่งครับเป็นชุดก่อนนะครับผม แต่ว่ามันขาดไปหนึ่ง ก็ต้องไปหาเพิ่มดิ เอ้ยเดี๋ยว ใช้เป็นโหมดครีเอทีฟเลยเหรอ โอ้ นี่ไง เสกเพิ่มก็คือจบแล้วนะครับ คือแบบว่าวัยกำลังซนก็ผม อ่ะ อายุ 10 ขวบขุดเหมืองตามปกตินะครับ ก็ยังไม่มีอะไรนะ โอ้ เดี๋ยว น้องใช้เอ็กซเรย์เลยเหรอ คือถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าเล่นในเซิร์ฟเนี่ย มันก็เสี่ยงจะโดนแบนได้นะครับผม ทางที่ดีก็อย่าใช้จะดีกว่านะ อายุ 20มีการบอกว่าใช้เทคนิคนะครับผม strip mining นั่นเอง ซึ่งขุดไปครับ 30 นาทีต่อมา เจอแล้วครับผม นี่เป็นไงล่ะ ความพยายามในการหานะครับ มันจะรู้สึกแบบดีใจมากๆเลยนะครับผม โอ้ แบบนี้แหละความสนุก คลิปนี้ก็จะเป็นการทำลาย bedrock ในแต่ละช่วงอายุ เริ่มจาก 5 ขวบกันเลยฮะ มา น้องจะทำยังไงนะครับผม ซึ่งตอนนี้น้องขุดดิ่งลงมา เจอ bedrock ครับ คือ bedrock เนี่ยมันขุดไม่ได้อยู่แล้วคุณผู้ชม ซึ่งใช้ TNT นั่นเอง มันก็ไม่ได้ดิครับ โอเค 7 ขวบ ใช้เป็น game mode เลยนะครับผม โอ้ มันขุดได้แน่นอนแบบนี้ นี่แหละฮะ วัยกำลังซนก็ผม ครีเอทีฟไปเลย และ10ขวบนะครับอุ้ยเดี๋ยวนี่มันแบบเครื่องทำลาย bedrock นี่หว่า เวียนนี้ค่อนข้าง advance เลยนะนี่พอมันระเบิดใช่ไหมฮะแล้ววาง piston ก็ผมทีนี้บล็อกก็จะถูกทำลายนั่นเองแต่ว่ามันมีบล็อกข้างล่างด้วยอ่ะและ12นะครับผมอุ้ย เดี๋ยว12จริงเหรอไอ้เครื่องนี้มันคืออะไรเนี่ยผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย piston นะครับผมอุ้ย มันดัน bedrock ตกลงมาได้เลยเหรอ โอ้โห โคตรโหดอ่ะเครื่องนี้อ่ะ อายุ15นะฮะ อ่ะสามารถดึง bedrock ได้เหรอ piston นี้เดี๋ยว ผมว่ามันมีอะไรแปลกๆชึบนี่ดึงขึ้นมาแล้วดึงมาทางขวานะครับผมเยี่ยมเลย ผมว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องตั้งสติดีๆฮะเพราะว่าแบบบางอย่างมันก็เกินกว่าจินตนาการของผมนะครับผมเดาไม่ออกเลยและอันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำให้เกมพังนั่นเองฮะ โอเค5ขวบครับผมอ๋อก็คือแบบเป็นโลก TNT นั่นเองซึ่งเสก Enderman นะครับผมที่ถือบล็อก redstone อยู่โอ้โหถ้ามันเผลอวางนี่คือแบบเรียบร้อยเลยนะแล้วก็จริงๆด้วยครับผม นี่คือบอกว่าการพังคอมแบบ basic ที่สุดฮะใช้ TNT นั่นเอง แล้วก็7ขวบครับผมใช้ไก่ในการผสมพันธุ์แล้วมันจะเกมค้างได้ยังไงวะโอ๊ยเดี๋ยว แล้วทำไมมันแบบมี baby ออกมาเยอะขนาดนั้นล่ะไม่ใช่แล้ว <laughs> ถ้ามันเยอะขนาดนี้เนี่ยมันก็ lag ได้เหมือนกันฮะโอ้ยกระตุกกระตุก จบแล้วคอมพังครับผม10ขวบนะครับซึ่งอะไรอ่ะทำไมมันเหมือนแบบโหลดโลกได้ไกลจังเป็น mod เหรอฮะโอ้โห โหลดแบบว่าเต็ม max เลยอ่ะ ภาพแบบนี้ใช่ Minecraft จริงเหรอ สีมันเหมือนแบบเป็นคุกกี้เลยอ่ะไปแล้วฮะ และ12ขวบนะครับผมอุ้ยอย่าบอกนะว่าเป็นโลกที่แบบนี่ไงทรายนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยทำให้เกม lag จริงๆนะครับผมแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบทำให้เรารู้สึกฟินเหมือนกันครับเห็นปะมันสวยเหมือนกันนะคุณผู้ชมจังหวะการล่วงของมันอะแต่ว่าไปแล้ว และนี่ก็คือการเล่น Minecraft ในแต่ละช่วงอายุเริ่มจาก3ขวบอ่ะก็ขุดเล่นตามปกตินะครับผมขุดดินบ้างขุดไม้บ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เป็นการเริ่มต้นที่ดีฮะ และทีนี้ เดินตกลงมา น่าสงสารนี่5ขวบครับผมโอ้โหนี่มันบ้านเหรอเนี่ย บ้านที่แบบ คือใหญ่นะครับผม <laughs> เน้นใหญ่ไปก่อนแต่ว่าไม่มีอะไรเลยฮะโอ้โหแต่ใหญ่จริงนะส่วน7ขวบเนี่ยเริ่มมีการบอกว่าใช้ TNT ในการระเบิดทุกอย่างนั่นเองครับซึ่งเป็นวัยที่แบบกำลังสนุกเลยครับผม และทีนี้จุดไปดีครับบึ้มไปครับผมทั้งหมู่บ้านไม่เหลือเลย10ขวบฮะอุ้ยมีการบอกว่า รูทของนะครับผมนี่ขโมยเตียงแล้วทำไมเอาแค่เตียงล่ะเดี๋ยว เอาเตียงหมดเลยฮะ เอาไปใช้ฆ่ามังกรหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ก็คือแค่ขโมยเตียงฮะ16นะครับผมนี่สร้างบ้านบอกว่าโคตรสวย2ชั้นเลยฮะ และ20นะครับผมวัยนี้กำลังสร้างบ้านใต้ดินอย่างนั้นเหรอโอ้โหเน้นแบบว่าคือเน้นใช้งานอะและนี่ก็คือสิ่งก่อสร้างที่โคตรจะแหกกฎเลยฮะไหนดูซิ5ขวบนะครับผมมันคือหมูใช่มันคือหมู และทีนี้ เดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับเอ้ย มันคือเค้กแล้วมองอีกด้านนี้เป็นหมูด้านนี้เป็นเค้กอุ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหแค่5 ขวบก็ตึงแล้วนะ ซึ่งมันบอกว่าเป็นคนละฝั่งจริงๆนะครับผมอุ้ยมาอีกฝั่งหนึ่งปุ๊บ ไม่มีอะไรแล้ว7 ขวบฮะเป็นท่อนะครับผมสีส้มซึ่งตรงนี้มี3บล็อกพอเราเข้ามา ก็มี3บล็อกแต่ดูข้างๆทำไมมันยาวขึ้นน่ะเอ้ยเดี๋ยวมาตรงนี้ก็3บล็อกเหมือนเดิมนะครับผม โอ้ ตอนนี้สมองผมเริ่มแบบได้รับ damage แล้วฮะและ10 ขวบนะครับเป็นบล็อกที่แบบ แต่ละด้านเนี่ยมี biome เป็นของตัวเองนะครับผมโอ้โหโอ้และสามารถกระโดดเข้าไปได้ด้วย อะไรวะเนี่ยทำไมเด็กๆเก่งกันจัง12 ขวบนะฮะ เป็นแบบ มีสีขาวอยู่ข้างในอ่ะซึ่งพอเดินเข้าไปปุ๊บ เหมือนว่ามันจะเป็นมิติสีขาวเลยอะไรอย่างนี้หรอ แต่ถ้าดูแบบจากมุมข้างนอกเนี่ยเดินออกมานะครับเนี่ยมันก็แค่แบบสีส้มกับสีขาวนะครับผมเข้ามาปุ๊บเป็นอีกมิติสีขาวเลย การเดินทางในแต่ละช่วงอายุเริ่มจากคุณปู่90เลยครับผม แล้วทำไมแบบว่าในช่องของเนี่ยมันถึงมีแต่ดินล่ะก็คือเดินทางด้วยการวิ่งเอานั่นเองครับ อายุ50เนี่ยมีการใช้เรือนะครับผมอันนี้รุ่นพ่อมีการใช้เรือถือว่าก็โอเคอยู่นะ และอายุ25ฮะรุ่นผมเนี่ยใช้ minecart เหรอ เอ้ยมันก็ใช่อยู่แหละminecart ก็ดีแต่มันยังไม่ได้ดีที่สุดอะติดด้วยโอ้ และอายุ20นะครับ ใช้เป็นแบบว่า redstone เหรอเดี๋ยวก่อนอย่าบอกนะว่าจะให้มันระเบิดอะเดี๋ยวเราไม่ตายเหรอทำให้มันระเบิดนะครับทีนี้ก็มีแรงดีดมหาศาลนะครับผม แล้วก็ทีนี้ ทำเป็นแบบ MLG เอาเหรออุ้ยถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะมันจะเดินทางได้ไกลมากเลยครับผมแต่ว่ารอดจากการระเบิดได้ไงก่อนอายุ15นี่แหละมันต้องใช้ elytra ครับผม ผมว่าเป็นวิธีเดินทางที่ดีที่สุดแล้วนะจริงๆ15นี่คือแบบได้คะแนนเต็มเลยฮะ10 ขวบครับผมโกงไปเลยนี่วิ่งมาเลยฮะด้วยความเร็วแสงครับผม ไปดิ5 ขวบใช้ elytra กับ trident เหรอ ยังไงวะเนี่ยอุ้ย มาทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอคุณผู้ชมโอ้ boost ความเร็วฮะอุ้ยหมุนตัวไปอะไรเงี้ยแต่ว่าตาย นี่ก็จะเป็นบ้านในแต่ละช่วงอายุนะฮะเริ่มจาก5 ขวบ เดินทางมาที่หมู่บ้านนะครับผมซึ่งผมเดาว่าน้องเขาเนี่ยจะยึดหมู่บ้านนั่นเองครับ ก็คือไม่ต้องสร้างบ้านเองอ่ะก็ยึดเลยดิมันมีบ้านอยู่แล้วใช่ไหม นี่เตรียมป้ายมาด้วยนะครับผม เขียนไว้ว่าตอนนี้เนี่ยหมู่บ้านนี้เป็นของฉันแล้วใช่ไหมนี่เลย เป็นการยึดหมู่บ้านครับ10 ขวบนะครับผม ก็คือสร้างบ้านดินนั่นเอง โอ้ บ้านดินแต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยใครๆก็ต้องเคยสร้างมันแหละใช่ไหมบ้านดินและ15นะครับผมวัยกำลังเทพเลยอ่ะอุ้ยนี่มันบ้านที่บอกว่าเล็กที่สุดนะครับผมซึ่งเรียกว่าเน้นใช้งานเลยอ่ะแต่ไม่เน้นสวยนะครับประหยัดพื้นที่นะครับผมใช้ได้คุ้มแล้วก็ปลอดภัยด้วยเวลาเข้ามาอย่างนี้เนี่ยไม่มีใครทำอะไรเราได้เลยฮะ ถือว่าเจ๋งเลย อายุ18นะครับนี่เป็นการเริ่มใช้ World Edit เนี่ยในการโหลดแบบว่าสิ่งก่อสร้างเข้ามานะครับผมเป็นปราสาทเลย <laughs> แต่ว่าบอกตรงนะบ้านแบบนี้เนี่ยมันใช้งานไม่ค่อยดีว่ะเพราะแบบ มันใหญ่เกินไปฮะไฟก็ไม่ทั่วถึงอ่ะ การแกล้งเพื่อนในแต่ละช่วงอายุเริ่มจากอายุ15นะฮะเดินเข้ามาในบ้านนะครับผม และแกล้งเพื่อนยังไงวะเอ้ยกล่องมันมีเครื่องหมายขึ้นมานะครับอะไรอ่ะอุ้ยคุณผู้ชมเดี๋ยว กล่องมันขึ้นมาฆ่าเราอย่างนี้เหรอ กล่องมีชีวิตคุณผู้ชมโอ้โหนี่มันแกล้งแบบไหนวะเนี่ยโอ้โห ทำได้ด้วยเหรอ อายุ10 ขวบนะครับ ยังไงฮะอุ้ย ป้ายนี้บอกว่าสำหรับเพื่อนรัก โว้เพื่อนรักเตรียมไว้ให้แบบนี้มันก็ต้องเข้าไปดิฮะใช่ไหมมีกล่องแบบนี้เอ้ยคุณผู้ชมรอบๆเนี่ยมันกำลังเข้ามานะครับผมแบบมันโดนดันอะโอ้ยจะโดนบีบตายอย่างนั้นเหรอโอ้ตอนแรกผมนึกว่าแบบจะเป็นกับดักลาวา อายุ5 ขวบฮะให้ยืนบนบล็อกทองนี้ โอ้ใครจะไปหลงเชื่อล่ะนี่ขุดเช็คก่อนเลยก็ไม่มีอะไรนะ อ้าวแล้วกระโดดเข้ามา <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ยกลายเป็นเขาวงกตนะครับ โอ้แล้วจะทำยังไงเนี่ย แกล้งแรงเกินอุ้ย ทางมันโดนปิดเรื่อยๆด้วยครับผมโอ้ยมันไม่มีทางออกไปได้เลยว่ะทำไงอ่ะดูดิ <laughs> ออกไปไม่ได้แกล้งกันโหดจัดฮะ นี่ระเบิดทิ้งเลยอ้าวโอเค จะได้ไหมนะออกไปได้หรือเปล่าตายครับผมและนี่ก็จะเป็น Minecraft ในเวอร์ชันแปลกๆนั่นเอง5 ขวบฮะอ่ะมีอะไรแปลกหรือเปล่าออกจากบ้านมานะครับมาดูที่ฟาร์มก็มีวัวนะครับผมไม่มีอะไร มีน้องไก่อ่ะฮะ และก็หมูเหรอเดี๋ยวนะนั่นมัน creeper นี่อะไร เดี๋ยว ทำไม creeper เป็นหมูอะไรวะเนี่ย พอฆ่าปุ๊บเนี่ยผมก็ได้มาเป็นเนื้อหมูปกตินะ เริ่มแปลกแล้ว7 ขวบฮะหมูเดินได้หมูเป็นรูปร่าง creeper ครับผมแล้วมันระเบิดหรือเปล่าอู้ระเบิดชัวร์ครับแบบนี้ เอื้อเรียบร้อย10 ขวบฮะมันจะมีอะไรแปลกกว่านี้อีกไหมอะ ไฟนะครับผมอ่ะฮะดับไฟ ก็ไม่มีอะไรนะครับตักน้ำมา พอตักลาวาตักลาวาแล้วทำไมมันร้องไห้อะอะไรเฮ้ยอันนี้แปลกนะตักน้ำนะครับผมราดปุ๊บ ก็เป็น obsidian ปกติ โอเคอายุ12มีอะไรแปลกไหมนะ ผมรู้สึกว่า villager มันแบบล่ำบึกขึ้นหรือเปล่านี่มัน iron golem เนี่ยบวกกับ villager เหรอโอ้โหสงสัยแบบว่าปกป้องตัวเองได้แล้วดีแบบนี้ใครจะกล้าไปยุ่งเลยครับหนีดีกว่า เรามาดูการ MLG กันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมเริ่มจากอายุ100นะครับโอ้โหโคตรแข็งแกร่งเลยครับผม <laughs> อยู่มาถึง100ได้แต่ว่า reflex ล่ะจะไหวหรือเปล่าโอเคลองดูครับน่าจะเป็นการ MLG แบบปกติเลยครับผมแค่ทำได้ผมก็ลุ้นแล้วนะเดี๋ยวกินน้ำเอ้าไม่ได้ MLG เหรอ อ่ะอายุ80นะครับวางน้ำก็ผมอันนี้ก็รุ่นปู่อ่ะนี่ค่อยๆลงแบบชิวๆก็ผมก็นี่ไง MLG ได้เหมือนกันนะ อายุ50โอ้โหมัน advance เหมือนกันนะเนี่ยโยนแบบว่ารับกลางอากาศแล้วก็ให้วางอ่ะอายุ35นะครับโอ้อันนี้ก็สุดเหมือนกันอุ้ยนี่มันแบบของดรีมนี่หว่าคราฟเรือกลางอากาศฮะอายุ20วัยกำลังแบบเทพเลยอ่ะอายุ15บ้างทำยังไงครับโอ้เดี๋ยวใช้อย่างนี้ได้ด้วยเหรอบอกว่าสร้างประตู End Portal อ่ะแล้วว้าไปเลยฮะ อายุ10เนี่ยครับผม โอ้นั่งยานออกไปนอกโลกเหรอฮะอย่าบอกนะว่าจะแบบ MLG จากนอกโลกเลยอ่ะโอ้โหเราทำจริงคุณผู้ชมมันทำได้เหรอวะน่ะโดดลงมาแบบนี้นะครับผมโอ้แล้วก็ถ้าวางได้นี่คือเทพแค่นั้นแหละ ไหนดูซิทำได้หรือเปล่า เรียบร้อยครับผมทำได้ โหดจริงโหดจริงและ5ขวบนะครับน้องน้องโดดลงมาแบบไม่เป็นไรเลย ผมว่าเรามาดูการฟาร์มของในแต่ละช่วงอายุบ้างดีกว่า เริ่มจาก5ขวบนะครับฟาร์มของในพีระมิดยังไงวะนี่ก็ลงมาแบบนี้เลยครับผม <laughs> มันก็ต้องระเบิดสิน้องลงมาตรงกลางแบบนี้เนี่ย แต่ไม่เป็นไรน้องอาจจะยังแบบไม่มีประสบการณ์ไงเพิ่งเล่นนะครับผม7ขวบปุ๊บ เหมือนจะเริ่มมีการเรียนรู้นะครับขุดด้านข้างเอาดีกว่านี่ไงก็เรียบร้อยแล้วเฮ้ยไอ้กระต่ายมาตกมาตรงกลางแบบนี้ก็ไม่รอดนะครับแบบนี้เรียกว่าซวยครับผม10ขวบฮะ โอเคเช็ครอบๆยังขุดลงมาข้างนะครับผมเอ้ยจริงๆมันต้องขุดแผ่นก่อนนะผมว่านี่ไงต้องรีบขุดอย่างแรกเลยเพื่อความปลอดภัยครับผมแล้วก็ขโมยของทีนี้12อันนี้ผมว่าต้องเก่งแล้วนี่ไงโดดมาแล้วขุดอย่างแรกเลยครับเก่งมากมันต้องแบบนี้แหละแล้วก็วางต่อไปด้วยอันนึงนะครับผม อ๋อคือแบบใช้ TNT เนี่ยในการระเบิดนั่นเองแล้วก็ไม่ต้องมาไล่แบบเปิดทีละกล่องนะครับการซ่อนกล่องในแต่ละช่วงอายุอุ้ยอันนี้น่าสนใจ เดี๋ยวเรามาทายกันดูดีกว่าอันนี้เนี่ย5ขวบใช่ไหมฮะ ผมคิดว่าถ้าเป็น5ขวบเนี่ยน่าจะซ่อนในอะไรที่มันง่ายๆนะครับผมอาจจะเป็นใต้พรมหรือเปล่าอ่ะผมเดาว่าใต้พรมนะ คุณผู้ชมลองเดาดูฮะ ไหนดูซิ มันอยู่ไหนกันวะ เอ้ย trapdoor เหรอ จริงวะเนี่ยเปิดไปอุ้ยคุณผู้ชม5ขวบแบบซ่อนได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย7ขวบเนี่ยเหรอที่ไหนดีนะที่ไหนอยู่ไหนกัน อุ้ยอันนี้อยู่ใต้พรม อุ้ยผมเดาสลับกันเหรอ โอ้10ขวบฮะ ผมเดาว่าอยู่หลังรูปภาพใช่ไหมเฮ้ย นี่ไงล่ะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะผม ซึ่ง12อันนี้ผมเริ่มเดาไม่ออกแล้วมันจะอยู่ไหนกัน อะไรอ่ะ อุ้ย เตาเผาปลอมเหรอ โอ้ก็ว่าแสงมันแปลกๆนิดนึงนะครับสว่างกว่าเพื่อนอะไรเงี้ย โอ้มันอยู่ในนี้เหรอดูดิ คือแบบมันก็ texture ใช่อ่ะแต่มันสว่างกว่านิดนึงนะผม15จะซ่อนไว้ที่ไหนนะ อุ้ย โอ้โหอันนี้คือแบบเทคนิคลับเลยคุณผู้ชมพอการใช้แปรงใช่ไหมแล้วบล็อกมันจะต่ำลงนิดนึงก็เลยเปิดได้นะครับอายุ18ก็คือเปิด Ender Chest เลยเพราะว่าไม่มีใครเนี่ยสามารถมาเปิด Ender Chest เราได้แล้ว เรามาดูการสร้างลิฟต์กันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมคุณปู่อายุ90ฮะลิฟต์ของเขาก็คือ การปีนบันไดขึ้นไปแบบนี้นั่นเองก็ถือว่าชิลดีเหมือนกันนะครับแบบ slow life ครับผมมันก็ขึ้นได้จริงด้วยอ่ะ อายุ50เป็นลิฟต์น้ำนะครับอุ้ยไม่เร็วนะลิฟต์น้ำก็ถือว่าแบบนี่ขึ้นมาเร็วใช้ได้อยู่อ่ะปึ๊บเรียบร้อยเลยฮะ และอายุ20โอ้เดี๋ยวก่อน อันนี้มันแบบในตำนานเลยอ่ะเป็นรถราง warp ขึ้นไปนะครับผมซึ่งถ้าคลิกรัวๆมันก็ได้แบบขึ้นไปเร็วมากเลยเหมือนกันนะเจ๋งถือว่าเจ๋งโอเคอายุ15นะครับมีป้ายบอกว่า teleport นะครับผมแล้วก็เครื่องอะไรวะเนี่ยอุ้ยอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะโอเคเดี๋ยวดูไปก่อนแล้วกันยังไงฮะโยกครับผมซึ่ง อ๋อเหมือนวงจรนี้เนี่ยมันเชื่อมมาแบบนี้ใช่ไหมซึ่งพอเราดันปุ๊บเนี่ย Ender Pearl มันจะมีการสัมผัสนั่นเองและเราก็ค่อยวาร์ปมานะครับอุ้ยโคตรเจ๋งอ่ะดูดิ และ10นะครับผม10ขวบเป็นแบบจรวดนั่นเองโอ้นี่คือลิฟต์เหรอ มันก็ใช้ได้แหละคุณผู้ชมลิฟต์10ขวบฮะโอ้คือไปบนอวกาศเลย และ5ขวบนะครับ โอ้นี่มัน เป็นระเบิดเนี่ยผมระเบิดที่ทำให้เราเนี่ยพุ่งขึ้นไปนั่นเองชึบขึ้นมาครับเฮ้ยมันใช้เป็นลิฟต์ได้ด้วยเหรอ และคลิปสุดท้ายนะครับนั่นก็คือการสร้างฟาร์มนั่นเอง คุณปู่อายุ90เนี่ยจะสร้างฟาร์มยังไงฮะขอดูหน่อยก็คือ พรวนดินไปแบบนี้เลยอ่ะไม่คิดจะวางน้ำเลยนะครับผมสมแล้วที่เป็นรุ่นปู่นะฮะโอเค50นี่สร้างบอกว่าข้างๆน้ำอันนี้คือถูกต้องนะครับผมตามหลักและอายุ25สร้างมันกลางน้ำไปเลยครับทีนี้เนี่ยชุ่มฉ่ำแน่นอน <laughs> มันก็ดีนะครับแต่ว่า มันแปลกๆไปหน่อยนะ อายุ15ไหนมีอะไรให้ผมรู้สึกแบบว้าวหรือเปล่า โว้นี่ก็จะเป็นแบบว่าถูกต้องเลยอ่ะคุณผู้ชมใช้น้ำ1บล็อกเนี่ยให้มันคุ้มค่านะฮะ และ10ขวบนี่มันพีระมิดเหรอโอ้ เดี๋ยวนะคุณผู้ชม เฮ้ยโคตรเจ๋งอะอะไรวะเนี่ย5ขวบนะครับ เป็นแปลงนะครับผมซึ่งก็กระจายแบบพื้นที่ปกติเลยนะเอ้ยทำไมมี Among Us ด้วยล่ะ อะไรวะเนี่ยโอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าใครอยากดูช่องต้นฉบับเนี่ย ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมสามารถตามไปดูได้เลย แบบที่ไม่มีผม reaction น่ะโอเคสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม